ค่ะโชติกา Fortune Teller ค่ะ ก่อนอื่นที่จะมาเปิดไพ่นะคะ พี่โชขอขอบคุณค่ะสำหรับคนที่กดติดตามใหม่นะคะ คนที่รับชมคลิปจนจบ รวมถึงคนที่กดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ และขอบคุณมากๆสำหรับคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักในการที่จะปฏิสัมพันธ์กันในให้แบบว่าเป็นกำลังใจให้กับ คนอ่านไพ่คนนี้นะคะ วันนี้จะมาใน topic ที่บอกไว้ว่า เขาคนนั้นค่ะ รักเราแค่ไหน โดยส่วนใหญ่พี่โชเองอะนะคะ ก็จะ ทำงาน full time ด้วยการเปิดไพ่นะคะ หลังบ้านอยู่แล้ว คราวนี้ก็จะเป็นในลักษณะที่มันก็จะมีเป็นคำถามอะค่ะ ที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเป็น topic ในการที่จะทำคลิปได้นะคะ เป็นแรงบันดาลใจในการที่จะทำก็คือเขาคนนั้นอะรักเราแค่ไหน ก็จะใช้เป็นไพ่ทาโร่นะคะ ในการที่จะมาดูกันดีกว่าค่ะ ขอเป็น คนคนนั้นของคุณค่ะ แล้วก็ เขาจะมีลักษณะเป็นคนยังไงคะ และทำไมถึงได้ทำให้เรารู้สึกไว้ว่าวันนี้ค่ะ เราเกิดความสงสัย เกิดความลังเลไม่แน่ใจว่าเขาอะ รักเราแค่ไหนนะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะ ทำใจให้เป็นสมาธิทำใจนิ่งๆนะคะ แล้วก็นึกถึงเขาคนนั้นค่ะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ คนที่ทำให้คุณรู้สึกลังเลไม่แน่ใจ สงสัยว่าเขารักเราแค่ไหน รักเราจริงไหม คนคนนั้นเป็นคนยังไงคะ มาค่ะ ขึ้นมาใบแรกเป็น Nine of Swords พี่โชใหญ่บอกว่าเขาไม่ว่าจะเขาจะเป็นคนประเภทไหนก็ตามแต่วันนี้ค่ะ การที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้แล้วก็มันเป็น topic ที่เขาคนนั้นรักเราแค่ไหน คุณนอนไม่หลับคุณกังวลนะคะ คุณมีความไม่สบายใจเลยค่ะ ว่าในเวลานี้เขาคิดยังไงกับเรา เขารักเราแค่ไหน เรารักเขามากขนาดนี้ทำไมเขากลับแสดงเป็นแบบเห็นได้ชัด น้อยเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เห็นได้ชัดเลยว่าในเวลานี้คุณมีความกังวล มีดาบขึ้นมาถึง9ดาบ เป็นความไม่สบายใจนะคะ เป็นความนอนไม่หลับ พี่โชขอเตือนนิดนึงนะคะ ถ้าขึ้นมาเป็น9ดาบในใบแรกเนี่ย ในเวลานี้คุณอาจจะเป็นในลักษณะของเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมได้นะคะ มีความเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวปวดตาปวดหลังปวดคอ ความเครียดสะสมมาต่อเนื่องได้ พอมารวมกับความสัมพันธ์ที่ ลังเลไม่แน่ใจว่าเขารักเราเท่าไหร่ เขารักเราแค่ไหน เขารักเราไหม ก็เลยยิ่งไปกันใหญ่นะคะ ก็เตือนไว้นิดหนึ่งนะจ๊ะ มาค่ะ คนประเภทไหนคะที่ทำให้คุณต้องลังเลไม่แน่ใจว่าเขารักเราแค่ไหน Knight of Swords อาจจะเป็นคนที่พูดจานะคะทำให้คุณรู้สึกว่าในเวลานี้คือรักก็บอกไม่รักปากไม่ตรงกับใจปากเจ๋งปากแจ๋วพูดมีแต่ทำให้คุณน้อยใจเสียใจหรือไม่ก็ตัดบทด้วยการเงียบไปเลยไม่ตอบไปเลยถามว่ารักก็ไม่ตอบว่ารักถามยังไงก็ไม่ตอบนิ่งๆเฉยๆแต่เขาเองนะคะเป็นคนแบบนี้ก็ให้ได้รู้ไว้ว่าถ้าเวลาเขารักใครนะคะ เขาก็จะทำให้คุณรู้เลยค่ะว่าในเวลานี้คือเขาก็จะพูดไปแต่อาจจะเป็นคนที่พูดไม่บ่อยก็แล้วกันนะคะ อ่ะ The High Priestess ในเวลานี้ตัวของคุณเองจริงๆแล้วอ่ะพี่โชก็อยากบอกว่าคุณก็พอจะดูออกนะคะว่าเขาอ่ะรักคุณไหมแต่ก็อยากจะได้ยินล่ะค่ะ ในใจเนี่ยมันก็รู้อยู่แก่ใจล่ะค่ะว่าเขารักเรามากแต่ก็ลังเลไม่แน่ใจกังวลสงสัยว่ามีรักใครมากกว่าเราไหมมีแอบใครอีกไหมรักเราแค่นี้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วตัวของคุณเองนะคะขึ้นมาเป็น The High Priestess ตัวของคุณก็รู้อยู่แก่ใจค่ะว่าเขารักเราแล้วก็เขาเองก็ให้เราเป็นที่หนึ่งตัวของเขาเองถึงแม้ว่าจะไม่แสดง status ชัดเจนหรือว่าแต่อาจจะแบบว่าคบกันเงียบๆไม่ได้แบบว่า ออกสื่อกันให้ชัดเจนแต่ว่าคุณคือผู้หญิงที่เขารักนะคะดูสิคะ ตัวของหัวใจของเขาอะค่ะอยู่ที่ตรงกลางใจของคุณแบบนี้ตัวของคุณมีออร่าขนาดนี้จะให้ไปรักใครได้ล่ะคะ โอ้โห ในเวลานี้ตัวของคุณเองก็รู้แต่ก็อยากได้ยินจากปากอีกนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะมาดูกันอีกดีกว่าค่ะว่าในเวลาเนี้ย คนคนนั้นค่ะเขาคนนั้นของคุณค่ะรักคุณแค่ไหนทำไมถึงได้แบบมาตั้งคำถาม Three of Cups อาจจะเป็นคนที่วันนี้นะคะจากเพื่อน แล้วก็อยากจะเปลี่ยน status หรือแม้กระทั่งก็ยังเป็น status ที่ยังเป็นเพื่อน ยังเป็นเพื่อน with benefit หรือว่าจะเป็นอารมณ์ที่แบบ ยังให้ความสำคัญในระดับที่ไม่ได้แตกต่างจาก คนอื่นแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่นะคะบางคนอาจจะตัดจบกันไปแล้วก็กลับมา reunion กันใหม่เพราะว่าสามถ้วยมันก็เป็นในลักษณะของการกลับมาคืนดีกันได้พูดคุยกันได้ เขารักคุณเขาถึงได้อยากจะกลับมาแก้ไขโอกาสอีกครั้งหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ใน status ในสถานะที่ตัวของเราเองไม่รู้ว่าตกลงเราเป็นอะไรกันสิ้นสุดทางเพื่อนหรือยังเขารักเราแค่ไหนเขารู้สึกกับเรายังไงเกินเพื่อนไหมแต่จริงๆแล้วนะคะในจิตใต้สำนึกของคุณคุณก็รู้ค่ะว่ามันไม่ใช่ แค่เพื่อน มันไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวมันมีความรู้สึกลึกซึ้งถึงแม้จะไม่ค่อยพูดจาถึงแม้จะไม่ค่อยแสดงออกทำให้คุณเครียดทำให้คุณคิดมาก ทำให้เราลังเลใจแต่พี่โชว์บอกได้เลยนะคะสามถ้วยเขารักเรานะจ๊ะ King of Wands คนคนนี้อาจจะแบบทำงานฉ่ำกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวร่วนวันนะคะ บ้างานมากๆ เขากำลังมุ่งหน้าไปสู่ความมั่นคงในชีวิตมากๆนะคะ คือเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆ หรือแม้กระทั่งตัวเขานะคะ เป็นคนที่คุณเจอในที่ทำงานก็ได้ แต่ใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ คนคนนี้ถ้ารักแล้วนะคะ เขาก็จะจับความสัมพันธ์แบบนั้นค่ะ ต่อให้จะพูดไม่พูดแสดงไม่แสดงออก แต่เขาก็อยากจะบอกแต่พี่โชก็คิดว่าวันนี้นะคะ เรามาแอบสืบแอบส่อง พี่โชบอกได้เลยว่าคนคนนี้รักคุณ ส่วนมากแค่ไหนพี่โชบอกเลยว่าต้องเปิดไพ่เสริมต่อไปนะคะ แต่อย่างน้อยๆที่สุด วันนี้ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจค่ะ ไม่ว่าจะชัดเจนไม่ชัดเจน ไม่ว่าจะมากน้อยแค่ไหน แต่เขารักคุณแน่ๆ ไม่เก้อค่ะ ไม่เก้อแน่นอน Nine of Wands โอ้ย คือน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เขาบุกบั่นนะคะ ฝ่าฟันในการที่จะแบบว่า ทำงานให้เสร็จก่อน จัดทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นแบบไปอย่างลงตัวก่อน หรือแม้กระทั่งวันนี้นะคะ มันอาจจะมีเป็นบางคู่บางคนที่มีการปิดกั้นกันไป มีการบล็อกกันไป หรือว่าโลกส่วนตัวของเขาสูงก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมาก คุณเข้าไปใกล้เขาได้มากที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าในวันนี้ก็คือคุณคือ The High Priestess คุณคือผู้หญิงที่อยู่ในหัวใจของเขา ต่อให้โลกส่วนตัวเขาสูงขนาดไหนก็ตามค่ะ คุณคือหนึ่งในนั้นนะคะ สำหรับ ลักษณะของคนที่คุณชอบ พี่โชขอประมาณสัก6ใบแล้วกันสำหรับทาโร่นะคะ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าเราเห็นเนื้อความแล้วนะคะ ว่าตัวของเขาเองรัก แต่กำลังโฟกัสอยู่กับความมั่นคง ตัวของเขาโลกส่วนตัวสูง อาจจะพูดจาทำให้คุณไม่สบายใจ หรือว่าปากไม่ตรงกับใจ ตัวของคุณเองไม่รู้ว่าสถานะในเวลานี้มันชัดเจนหรือไม่ชัดเจน แต่เกิดความรู้สึกว่าในเวลานี้คือบางคนอยากจะเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนไปเป็นแฟน ขยับมาให้เกิดความรู้สึกใกล้ชิด เพราะเรามีความรู้สึกว่าเราอะเกินเลยความเป็นเพื่อนกันไปเยอะแยะแล้วอะค่ะ รักเรามากแค่ไหน แสดงออกไม่ได้เลยเหรอ ขอเป็นwisdom นะคะ Oracle ในการที่ขยายตรงนี้เสริมให้อีกหน่อยนึงแล้วกันนะคะ ว่าจริงๆแล้วค่ะ ในความรักที่ แสดงออกไม่ชัดเจนแบบนี้ หรือไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วรักเราหรือเปล่า รักเราแค่ไหน wisdom นะคะ อีกสัก 6 ใบเท่าๆกันค่ะ ว่ามีอะไรคะที่Oracle นะคะ อยากที่จะบอกอีกสักหน่อยค่ะ เสริมกัน เสริมกับทาโร่นะคะ เดี๋ยวพี่โชจะเจาะไปให้ถึงใจของคนที่คุณรักให้ได้ค่ะ ว่าในเวลาเนี้ยที่ปิดบังที่พูดจาไม่ชัดเจนที่ไม่บอกให้แบบให้รู้เนี่ยค่ะ มันมีอะไรอยู่ในตรงนั้นอีกบ้างนะคะ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ทำไมเราต้องเก็บมาน้อยใจนอนไม่หลับ Royal Heart ชัดเจนค่ะ วันนี้รักมากแค่ไหนไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือวันนี้เป็นหัวใจที่ภักดี เป็นหัวใจที่เหมือนกับคุณรักเขา เขาก็รักคุณ คุณไม่รักเก้อเพียงแค่ฝ่ายเดียว เขามีความ ภักดี คือซื่อสัตย์จริงใจ วันนี้ที่ไปแบบว่าไม่ต่อให้แสดงออกจะชัดเจนไม่ชัดเจนยังไงก็ตามนะคะ เขาเพียงแค่มุ่งหน้าไปกับความตั้งใจทำงาน โลกของเขาส่วนตัวของเขาอาจจะสูงมาก จนเขาเป็นคนที่พูดน้อยนะคะ introvert แต่ใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ การที่เขาตั้ง ตัวแบบสันโดษหรือว่าอาจจะหวงแหนความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงทำให้คุณนอนไม่หลับเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ไม่ได้มีจิตใจทำให้คุณจะต้องไปเสียใจหรือน้อยอกน้อยใจเลยนะคะเขาก็มีหัวใจที่ซื่อสัตย์นะคะ เมื่อรักใครก็อยากจะรักแต่คนนั้นมีความเกี่ยวข้องกับหมายเลข 3553 และนี่ค่ะ TikTok ยังเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องให้เวลาเขาในการที่จะแบบสร้างเนื้อสร้างตัว หรือแม้กระทั่งค่อยๆออกจากโลกส่วนตัวของเขามานะคะ ถ้าวันนี้คบอยู่กับคนที่มีโลกส่วนตัว TikTok คือเป็นช่วงเวลาของจะต้องรอคอยก็ให้อยู่อย่างมีความสุขนะคะ รอคอยอย่างมีความสุข มีความเกี่ยวข้องกับหมายเลข3 เดือนมีนาหรือไม่ก็เป็นหมายเลข 3003 นะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ให้เวลาเขาหน่อยค่ะ เพราะว่าเราคบอยู่กับคนที่วันนี้ดูอาการค่อนข้างยาก แต่อย่างน้อยๆที่สุดพี่โชบอกได้เลยว่าเขารักคุณ รักคุณแน่ๆ มีหัวใจที่ภักดี ให้มันไม่น้อยแน่นอนค่ะ To be fair วันนี้คุณรู้สึกไว้ว่ามันไม่แฟร์เลยอ่ะ คุณแสดงออกชัดเจน คุณให้เขาเป็นคนสำคัญ แต่ทำไมเขาเองอะค่ะ กลับไม่แสดงออกให้แบบคนอื่นได้รู้ คบกันเงียบๆ ไม่บอก status ไม่วางอยู่ใน แอปต่างๆ หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆ ให้คนอื่นได้รู้ แต่พี่โชอยากจะบอกไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่เราคบกับใครสักคนหนึ่งแล้วเก็บไว้เป็นเรื่องราวที่รู้กันเพียงสองเรามันดีนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ในวันที่มันมีความเปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะเป็นในทิศทางไหนค่ะ จะได้ไม่ต้องไปต้องตอบคำถามใครนะคะ โลกที่ดีที่สุดคือโลกที่เป็นส่วนตัว ดังนั้นถามว่าในเวลานี้ที่คุณรู้สึกว่าเขาทำไมไม่แสดงออกอย่างชัดเจน เขาไม่บอกให้ใครรู้ พี่โชคิดว่าเอาจริงๆนะคะ ในสถานะที่แบบถ้าเกิดให้พี่โชมอง พี่โชคิดว่าความรู้สึกแบบนี้นะคะ ถึงแม้มันจะดูไม่เซฟสำหรับเราเลย แต่อย่างน้อยๆที่สุดนะคะ ในวันที่มันไม่เป็นไปอย่างใจ ความสัมพันธ์มันดำเนินไปแบบไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการ มันเกิดสะดุดลงกลางทาง หรือแม้กระทั่งมันเกิดปัญหาที่จะต้องแก้ไข อย่างน้อยๆที่สุด ในช่วงเวลาที่เราจะกลับมาคืนดีกันหรือซ่อมแซมความรู้สึกที่มันผิดพลาด ก็จะมีเพียงแค่เราสองคนนะคะ ที่จะแก้ไขความรักเป็นเรื่องของคนสองคน และมีบรรยากาศรอบข้างด้วยคนสภาพแวดล้อม ยิ่งมากคนรู้ก็ยิ่งมากความ ดังนั้นถามว่าในเวลานี้ในความรู้สึกของพี่โชคือ ต่อให้เขาไม่แสดงออกชัดเจนกับคุณ แต่เขาก็รู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่เขาจะทำให้ได้มากที่สุดแล้วที่เขาจะทำได้ มีความเกี่ยวข้องกับหมายเลข 8338 ตัวของคุณเองอาจจะมองว่าไม่แฟร์ต้องการความชัดเจนมากกว่านี้ แต่ถ้าสำหรับพี่โชนะคะ ถ้าเราแค่คิดว่าในช่วงเวลาที่ยังมีกันและกัน ไม่ว่าจะเปิดเผยหรือปิดบังอำพรางอะไรแค่ไหนก็ตามแต่ค่ะ แต่การแสดงความสัมพันธ์ การแสดงความรักเมื่ออยู่ในด้วยกันสองคนเป็นเรื่องที่สำคัญมาก คุณเท่านั้นค่ะที่จะรู้ไว้ว่าเขาให้เกียรติเราหรือเปล่า และนั่นคือเรื่องที่สำคัญมากกว่าค่ะ Go the distance ในเวลานี้อาจจะมีช่วงเวลาของความไกลห่างกัน หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าคุณดูดีๆนะคะ เขามีเป้าหมายอยู่นะคะ ในการที่จะไปถึงเส้นชัย ความรักในครั้งนี้รักมากคาดหวังไว้ค่อนข้าง เป็นในรูปแบบที่กลัวว่าถ้าเกิดว่าทำไม่ได้อย่างที่บอกทำไม่ได้อย่างที่ได้พูดไป ก็จะทำให้คุณเสียใจซะเปล่าๆแต่พี่โชบอกได้เลยนะคะ นี่คือความ สู้ นี่คือความอดทนที่เขาพยายามจะแบบไปสู่เส้นชัยให้ได้ เส้นทางในครั้งนี้มันเป็นเส้นทางที่ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ คุณจะเห็นได้เลยว่ามันเป็นทะเลทราย บรรยากาศโดยรอบข้างมันมีความแห้งแล้ง แต่เขาหวังไว้ว่ามันจะต้องถึงเส้นชัย และนั่นคือความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ มีความเกี่ยวข้องกับหมายเลข 7447 นะจ๊ะ แล้วก็เรามาดูไปต่อไปค่ะ Soulmate รักมากแค่ไหนไม่รู้ แต่นี่คือทั้งหมดที่มี รักมากแค่ไหนไม่รู้ แต่เขามองว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขา คุณคือคนที่เขาจะให้อยู่ในความสัมพันธ์ ต่อให้สถานะไม่ว่าจะชัดเจนไม่ชัดเจน ไม่ว่าจะให้โลกรู้ไม่ให้โลกรู้ แต่เขามีโฟกัส เขามี goal เป็นตัวคุณอยู่ในหัวใจ มีหมายเลขที่เกี่ยวข้องคือหมายเลข 1441 น่ารักมากเลยนะคะ และรักเดียวนะคะเพนกวินเนี่ยมันจะมีความรักเป็นรักเดียว และนี่คือคำว่า Royal Heart เป็นหัวใจที่ภักดี รักมากแค่ไหนคุณน่าจะพอรู้แล้วนะคะ ดังนั้นในเวลานี้คนของคุณที่คบอาจจะเป็นคนที่นิ่งเงียบพูดจาไม่ ไพเราะไม่น่าฟังคำพูดทำให้เราน้อยใจ แต่พี่โชบอกได้เลยนะคะ action more than words ซึ่งนั่นหมายถึงว่า action speak louder นะคะ ดังนั้นถามว่าในเวลานี้คือการ action ของเขาค่ะ เป็นอะไรที่ชัดเจนกว่าคำพูดมาก และนี่คือใบสุดท้ายที่จะบอกไว้ว่า Fork in the road เส้นทางตรงนี้นะคะ มันเป็นเส้นทางที่เราจะต้องสู้ต้องฝ่าฟันไปด้วยกันค่ะ มันเจอทางแยกและในเวลานี้คุณเจอทางแยก คุณกำลังลังเลไม่แน่ใจว่าตกลงมันจะไปที่ทางไหน จะไปซ้ายไปขวาเจอทางแยกและควรจะยังไง คุณกำลังลังเลใจว่าเขาให้เราอยู่ในสถานะไหนทำไมไม่พูดจาชัดเจนสักที ไม่บอกรักไม่บอกความสัมพันธ์ แต่พี่โชบอกได้เลยนะคะคำตอบมันอยู่ที่คุณ และคุณก็รู้แล้วว่าในเวลานี้ สิ่งที่พี่โชเปิดไพ่มาจนถึงนาทีนี้ ความรัก ถึงแม้ว่าจะแบบ มีแต่คุณอยากจะได้ยินคำว่ารัก แต่เขา action มากกว่าสิ่งที่เขาพูด ดูที่เราเห็นชัดๆว่าวันนี้ค่ะ เขาให้เกียรติเราไหม เขาให้เวลากับเราไหม เขาให้คุณค่ากับเราไหม ซึ่งนั่นหมายถึงว่าเมื่อเจอทางแยกคุณจะไม่หวั่นไหวค่ะ มีความเกี่ยวข้องกับหมายเลข 1331 นะคะ ขอเป็นAngel Romance Angel ค่ะ ไพ่พี่ Romance Angel นะคะ ให้คำแนะนำในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ ว่าเขาคนนั้นค่ะ รักคุณแค่ไหนนะคะ เป็นการตอกย้ำลงไปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันค่ะ อีกสัก3ใบนะจ๊ะ Soulmate ไพ่2 deck แต่ยืนยันตรงกัน เขามองว่าคุณคือคู่ของเขา เขาจะไม่เปลี่ยนใจจากคุณไปไหน This is yes this is your soulmate นะคะ ดังนั้นในเวลานี้เขายืนยันค่ะ รักมากแค่ไหนไม่รู้ ไม่ได้พูดคำว่ารัก แต่ไม่ได้แปลว่าไม่รักค่ะ และไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่นะคะ เขาพยายามจะทำงานทำการด้วยความหนักแน่นด้วยความมั่นคง เพื่อให้ประสบความสำเร็จ เพื่อให้ไปได้ถึงเส้นชัยที่จะมีคุณสองคนนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาวางไว้ไม่ใช่เพียงแค่ความรักค่ะ เขาจะให้ความมั่นคงกับคุณด้วย และนี่คือเนื้อคู่ของคุณ Get to know each other ในเวลานี้คือตัวของคุณเองนะคะ อาจจะเกิดความลังเลไม่แน่ใจ เราต้องการที่จะแบบรู้จักกันมากกว่านี้ ต้องการให้เขาพูดหรือว่า acting action ให้มากกว่านี้ เขาบอกไว้ว่าในเวลานี้นะคะ as you reward your innermost self to each other your bond deepens ซึ่งนั่นหมายถึงว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่นะคะ ช่วงเวลาที่คุณเรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมาก เก็บเกี่ยวช่วงเวลาที่เขานิ่งเงียบ ให้ดูว่าสิ่งที่เขาตั้งใจทำ เขาทำเรื่องงานเรื่องการไม่ได้ไปติด วุ่นวายอยู่กับเรื่องอะไรเลย เขาให้เวลากับคุณ ให้ความมั่นคงเพื่อให้ความสุขสบายในบ้านในภายภาคหน้า ดังนั้นถามว่าสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจคือ อย่าต้องการเพียงแค่คำว่ารักเลยค่ะ เขาทำให้เรามากกว่าคำว่ารัก เพราะผู้ชายนะคะ ที่ดี จะไม่ยอมให้ผู้หญิงที่เขารัก ไปลำบากค่ะ ถึงแม้ว่าในวันนี้จะบอกว่ารักกันลำบากไปด้วยกันได้ สู้ไปด้วยกันได้ แต่ถ้าผู้ชายที่รักเราจริงๆ แล้วรักได้มากกว่านะคะ เขาจะไม่ยอมให้ผู้หญิงที่เขารักลำบาก จริงๆค่ะ และนี่คือ stay optimistic นะคะ about your love life ในเวลานี้คือ positive thinking and faith will bring your romance นะคะ คุณต้องมองให้เป็นทิศทางที่บวก คุณต้องมองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเข้าใจและเป็นในทิศทางที่ถูกต้องและควรจะเป็น อย่าติดลบกับความสัมพันธ์กับความรักที่คุณเจอ อย่าคิดที่จะมีความรู้สึกว่าในเวลานี้ความรักมันเกิดอะไรขึ้น เขารักเราน้อยลง ไม่ค่อยพูดคำว่ารักให้เราได้ยิน ในเวลานี้เพียงแค่คุณมีศรัทธาในรักครั้งนี้ เชื่อถือเชื่อมั่นในผู้ชายคนนี้ที่คุณรัก หรือแม้กระทั่งผู้หญิงคนนี้ที่คุณรัก เขาอาจจะไม่มีคำพูดที่ชัดเจนให้กับคุณ เขาอาจจะไม่บอกกับใครให้แบบได้รู้ว่าคุณคือคนพิเศษของเขา แต่เชื่อเถอะค่ะ ในปลายทางจุดหมายของความสำเร็จของความรัก เขาหวังไว้จะให้คุณเป็นคนคนนั้นในชีวิตเขาแน่นอน ไพ่ก็ยืนยันมาอย่างนั้นนะคะ Stay optimistic คือในเวลานี้ยืดหยุ่นนะคะ ให้ความยืดหยุ่นกับความรักในครั้งนี้ ให้ความเข้าใจมากขึ้นในการที่เขาจะทำตัวหรือแม้กระทั่งสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาคิด แล้วเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในเมื่อมันมาเป็นในลักษณะที่ไพ่แนะนำมาตรงนี้แล้วค่ะ หากมีเป็นบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในใจของเขาค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณได้ เป็นคำว่ารัก หรือมากกว่าคำว่ารัก ความในใจของเขาที่อยากจะบอกกับคุณค่ะ ขอ ความในใจนะคะ ถ้าเขาคนนั้นพูดกับคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ ใบแรกค่ะ I feel you even though we are apart ต้องขอโทษด้วยนะคะ หากมีเป็นการอ่านภาษาอังกฤษผิดพลาดนะคะ พี่โชเองพยายามจะทำตรงนี้ให้ดีนะคะ แต่ก็เป็นความตั้งใจมากๆ ยังมีความที่อาจจะมีพยายามศึกษาเพิ่มเติมอยู่ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ แต่รับปากไว้ว่าจะทำให้ดีนะคะ I feel you ever thought นะคะ we are apart ฉันรู้สึกได้ถึงแม้ว่าเราห่างกัน นี่เห็นไหมคะ รักไหมคะ รักนะ รักมากเลยค่ะ เขารู้สึกถึงคุณตลอดเวลาเลยว่าคุณอยู่ใกล้เขาอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ในช่วงเวลาที่เราห่างกัน We both know I am not the one for you มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้พี่โชเห็นได้ว่าเขารู้สึกว่าวันนี้ที่เขาจะต้องไปทำงานทำการหนักนะคะ ตัวของเขาเองเนี่ยสู้เต็มที่ไม่เหนื่อยไม่ล้าเนี่ย เพราะเขารู้สึกว่าในเวลาเนี้ยเขาอาจจะไม่ใช่คนที่คู่ควรกับคุณก็ได้นะคะ หรือว่าในเวลานี้คุณอาจจะมีตัวเลือกมีทางเลือก ซึ่งเขารู้สึกว่าเขาอยากพยายามทำให้มันดีกว่าที่เป็นอยู่นะจ๊ะ รักค่ะ พี่โชบอกได้เลยว่าเขารักคุณแน่นอนและรักมากด้วย I don't react when people mention you เขานะคะพยายามเก็บเงียบไม่พยายามจะโต้ตอบอะไรเลย เวลาที่มีใครพูดถึงคุณนะคะ นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่คุณรู้สึกว่าวันนี้คุณน้อยใจ คุณไปนอนไม่หลับทำไมเนี่ย เวลามีใครถามถึงเราอ่ะ เธอไม่พูดอะไรถึงเราบ้างเลยอ่ะ นั่นเป็นเพราะว่าเขาพยายามจะให้เกียรติคุณในรูปแบบหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความรู้สึกว่าคุณจะต้องอึดอัดใจในวันที่เขายังไม่พร้อม ในวันนี้ที่ความรักมันไม่เป็นไปอย่างใจ คือเขายังไม่มีความมั่นคงมากพอ หรือแม้กระทั่งในขณะที่มีคนอื่นเข้ามาเป็นตัวเลือกให้คุณได้ตัดสินใจ เขาเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะต้องแบบพยายามจะทำให้คุณอึดอัด ว่ามีเขาอยู่ในความสัมพันธ์ แต่ในเวลานี้การคิด ที่มันแตกต่างกัน ความคิดที่มันไปคนละด้านทำให้คุณรู้สึกว่าตกลงเนี่ยมันคืออะไร เขาเลยบอกไว้ว่าไพ่เลยแนะนำไว้เหมือนที่แบบพี่โชบอกไปแล้วนะคะว่า positive thinking ในเวลานี้ต้อง stay optimistic นะคะ ยืดหยุ่นในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เช่นกันนะจ๊ะ คือ เขาคิดแบบหนึ่ง คุณคิดแบบหนึ่ง แต่อย่างน้อยๆที่สุดวันนี้เรามาส่องใจเขา เรามาดูค่ะว่าคนคนนั้นรักเราแค่ไหน และพี่โชบอกได้เลยว่าตรงนี้นะคะ เป็นอะไรที่มันมีกลิ่นอายของความรักชัดมากถึงมากที่สุด I want you เพียงพอนะคะ ไม่ใช่แค่รักค่ะ ต้องการที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต และใบต่อไปค่ะ I am grateful for the spiritual lesson ในวันนี้เขารู้สึกขอบคุณนะคะสำหรับบทเรียนทางจิตวิญญาณ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกไว้ว่า ช่วงเวลาที่เรามีความไม่เข้าใจกัน เราทะเลาะกันคุณน้อยใจในสิ่งที่เขาไม่พยายามจะแสดงออกในความรักอย่างชัดเจนทำให้เขารู้ว่ายิ่งคุณรู้สึกแบบนี้นะคะ เขายิ่งขอบคุณเพราะมันเป็นบทเรียนเมื่อเราห่างเมื่อเราไกลกัน เมื่อเรามีความไม่เข้าใจกัน เรารักกันแค่ไหน และเขารู้ด้วยค่ะว่าเขารักคุณแค่ไหน และนี่คือสิ่งที่คุณมาถามว่าเขาคนนั้นค่ะ รักคุณแค่ไหน มีเป็นความจริงในใจของเขานะคะ ที่ทำให้รู้ว่าเขารู้จริงๆค่ะ ว่าทุกการทะเลาะกันทุกความเข้าใจผิดกัน ทุกการที่เขาแสดงไม่เป็นอย่างที่ใจคุณต้องการ เขารู้จริงๆว่าเขายังต้องการมีคุณอยู่ในชีวิตคุณคือผู้หญิงคนนั้นที่เขารักจริงๆ และเป็นเนื้อคู่ของเขา I am afraid to contact you ในเวลานี้นะคะ หากจะมีเป็นความรู้สึกที่เขามีประเด็นกับคุณ คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้มีประเด็นกัน เขากลัวจริงๆค่ะในการติดต่อกับคุณในเวลานี้ เขาคิดไว้ว่าคุณกำลังน้อยใจเสียใจไม่เข้าใจเขาจะให้อภัยหายโกรธหรือยัง แต่อย่างน้อยๆที่สุดเขาแคร์คุณมาก และปล่อยให้สถานการณ์ได้บอกกับตัวเองไว้ว่าในเวลานี้ค่ะ ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามแต่นะคะ ดูใจเขาดูใจเราให้ชัดเจนค่ะ ถ้ารักกันก็ต้องไปต่อ ถ้ารักกันก็ต้องพยายามหันหน้านะคะ ปัดความเข้าใจกันและกันค่ะ เพราะอย่างน้อยๆที่สุด เส้นทางในรักในครั้งนี้ มันยังต้องไปเคียงข้างกัน และนี่คือ I could let you get closer get close to me นะคะ ในเวลานี้เขาคิดไว้ว่าคุณเองนะ ที่เขาไม่ให้คุณเข้ามาใกล้เขาอะค่ะ มากกว่านี้ เพราะว่าช่วงเวลานี้เขากำลังโฟกัสอยู่กับการทำงานจริงๆ เขารู้สึกไว้ว่าเขาจะต้องประสบความสำเร็จให้ได้ก่อน เขาจะต้องมีพร้อม กว่านี้ก่อน เพื่อที่จะมีคุณมาเคียงข้าง ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ มันเห็นได้ชัดมากเลยค่ะว่ามันมีเป็นรูปแบบที่ตัวของเขาเองคิดมาก ไม่ใช่แค่รักค่ะ มันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอยากจะทำมันให้ดีที่สุด I am so attracted to you เขาหลงไหลคุณมากๆ คุณดึงดูดเขามากๆ รักไม่รักไม่รู้ค่ะ วันนี้ตอบชัดมากเลยนะคะว่าคุณเองไปนั่งอยู่ในหัวใจเขา คุณดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างไปจากตัวของเขาแล้ว ถึงแม้ว่าเขานะคะ จะกังวลใจมากว่าคุณจะมีตัวเลือก คุณจะเลือกเขาไหม แต่ เขาเองก็เริ่มจะเก็บทรงไม่อยู่แล้วเหมือนกันค่ะ คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กัน I know I mess up everything หลายสิ่งหลายอย่างทำให้รู้ว่าบางคู่ที่เป็นประเด็นกัน เขาอยากจะขอโทษคุณ เขาเสียใจนะคะ กับช่วงเวลาที่ผ่านมา และเขารู้ว่าเขาทำทุกอย่างพัง เขาอยากจะขอโอกาสอีกครั้งนะคะ ในการที่จะกลับมาขอคืนดีกับคุณ เขารักคุณมากจริงๆ เขารู้ว่าคุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กัน ถึงแม้ในเวลานี้จะมีเป็นทางแยกที่ทำให้รู้สึกไว้ว่าเราจะเอายังไงดีไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่วันนี้เมื่อเรามาโฟกัสว่าคุณเขาคนนั้นรักเราแค่ไหน รักคุณแค่ไหน พี่โชบอกได้เลยค่ะ สิ่งที่เห็นอยู่ตามหน้าไพ่ตรงนี้ทำให้รู้ได้เลยว่าเขารักคุณมาก อาจจะมีประเด็นกันสำหรับบางคู่บางคน อาจจะมีความไม่เข้าใจกัน อาจจะมีสถานะที่ยังไม่ชัดเจน คุณยังมีตัวเลือก เขาเองก็ยังมีตัวเลือก หรือแม้กระทั่งในเวลานี้คือ ตัวของเขาเองอาจจะพูดจาไม่ตรงกับใจ แต่ใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กัน เขาคาดหวังไว้ว่าจะมีคุณอยู่ในชีวิตของเขา และนี่คือ เมสเสจ และนี่คือพลังงานของคนที่เรามาถามว่าเขาคนนั้นรักเราแค่ไหน พี่โชได้ยินนะคะ แล้วก็ได้เห็น ข้อความนี่คือการสารภาพรัก ในคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังรับชมจนจบนะคะ และขอบคุณมากๆที่จะกดติดตามกดแชร์นะคะ ให้กับ เพื่อนได้มาเห็น ขอบคุณอีกครั้งที่สุดหัวใจเลยนะคะ ถ้าจะคอมเมนต์ในการที่จะรับพลังงานดีๆ และเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านคนนี้ ขอความสำเร็จสมหวังสมปรารถนา มีความสุขทุกลมหายใจ เร็ววันทันใจค่ะ บ๊ายบาย